สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฟก็อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะไฟอยู่กับ Xpander Cross รุ่น Play นะคะ สีเทาดำราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ แต่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับเจ้าของในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างไปชมค่ะ ด้านหน้ารถคันนี้นะคะ ได้ติดตั้งโลโก้ Xpander Cross นะคะ เป็นสีดำค่ะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ สไตล์ two-tone เทาดำนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ และกระจังหน้านะคะ เดิมๆเขาจะเป็นสีดำเงานะคะ แต่ในรุ่น Xpander Cross Play เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ และด้านหน้านะคะ รถคันนี้ได้ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ สามารถมองเห็นได้รอบคันเลยนะคะ และยังบันทึกภาพเหตุการณ์ย้อนหลังให้อีกด้วยนะคะ กันชนด้านหน้านะคะ เขาทำมาเป็นสีดำเงานะคะ เป็นสีดำแบบมีมุกๆนิดนึงนะคะทำให้รถดูโดดเด่นสวยงามมากๆเลยค่ะ ในรุ่นของ Xpander Cross Play นะคะราวหลังคาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับเสา เอ บี นะคะ ก็จะเป็นสีดำอีกด้วยนะคะ และที่ไฟชอบมากๆเลยก็คือหูกระจกค่ะ เป็นสีดำเลยนะคะ บอกเลยว่าสีดำตัวนี้นะคะ เป็นสีดำที่แท้ทรูจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาดใหม่นะคะ ลายเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และกับด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะสำหรับพี่ๆบ้านไหนที่ชอบแต่งสไตล์ two-tone นะคะ ไฟแนะนำเป็นรุ่น Xpander Cross Play เลยค่ะ ในรุ่นของ Xpander Cross Play นะคะ เบ้ามือจับตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และสำหรับพี่ๆบ้านไหนนะคะ ที่อยากใส่เป็นเบ้ารองมือจับนะคะ ไฟก็มีให้พี่ๆได้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินโครเมียมนะคะ หรือว่าจะเป็นลายเคปลาสวยๆแบบนี้นะคะ และพี่ๆบ้านไหนที่อยากแต่งแบบสไตล์ two-tone ดำนะคะ ก็มีเบ้ามือจับสีดำด้านไว้ให้พี่ๆได้เลือกอีกด้วยค่ะ และด้านหลังนะคะ ไฟท้ายมาพร้อมกับสี smoke นะคะ ในรุ่นของ Xpander Cross Play นะคะ บอกเลยว่าหล่อเท่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ และกันชนท้ายนะคะ ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ไฟติดให้ลูกค้าทั้งหมดถึง สอง จุดเลยนะคะ เวลาที่เราถอยนะคะ มีสิ่งกีดขวางด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานพร้อมกับเสียงเตือนทำให้เรารู้สึกถึงความปลอดภัยมากๆนั่นเองค่ะ และภายในนะคะได้อัปเกรดหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบสาม นิ้วค่ะ รองรับบลูทูธ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะคะ ภายในนะคะเราปูเป็นพรม วี ไอ พี ขนาด หก ดี นะคะ เป็นสีฟ้าครามนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะคะ ชอบสีไหนก็สามารถแจ้งเซลล์ฝ้ายได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งแบบประหยัดไว้ใช้งานนะคะ ไฟแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Xpander Cross Play หล่อซ้ำไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ผลิตมาเป็นรุ่นพิเศษนะคะ รีบๆเลยนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียงแค่ สี่ หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือจะเลือกรับชุดแต่งสวยๆเต็มคันไปเลยก็ได้นะคะ และฝ้ายยังมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับเซลล์ฝ้ายปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะฝ้ายมีบริการส่งรถสวยๆแบบนี้ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยค่ะ สนใจรถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานโทรหาเซลล์ฝ้ายตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ